สวัสดีครับทนายแก้วครับ
ครับครับ
ขออนุญาต สัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับผม
วันนี้อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคขยับหลังนิดนึงครับ ขยับหลังนิดนึงก้าวหนึ่งขยับถอยหลังก้าวหนึ่งโอเคโอเค
อ๋อ
ครับวันนี้ทนายแก้วเดินทางมากองบัญชาการสอบสวนกลางทำอะไรครับ
คือวันนี้ผมก็มีการมาแจ้งความกับปอทงาน3นะครับในกรณีที่มีเพจหนึ่งเนี่ยได้มีการเอารูปของคุณมาวินและก็คุณตู่ปิยวดีเนี่ยขึ้นมาแอบอ้าง จนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหลงเชื่อว่าในงาน Playday Market เนี่ยจะมีบุคคลสองท่านนี้ก็คือคุณตู่กับคุณมาวินมาร่วมงานซึ่งในความเป็นจริงแล้วบุคคลสองท่านนี้เนี่ยไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยได้รับการทาบทามมาก่อนเลยนะครับจนส่งผลทำให้ประชาชนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดพลาดแล้วก็ได้มีการไปจองบูธ
ครับ
อะไรก็ตามจนวันนี้เนี่ย ผมก็ได้มีการมาแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวน
กับพนักงานสอบสวนครับ
กปทนะครับ
ปอท.ครับมีการนำภาพแล้วก็มีการนำข้อความต่างๆไปลงแอบอ้างในเพจซึ่งก่อนมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยผมก็ได้ไปการไปดูนะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการลบออกจากโพสต์ของเขา นะครับ ก็เลยได้มีการพูดคุยกับทางคุณตู่แล้วก็ทางคุณมาวินว่าเราก็ควรจะต้องรักษาสิทธิ์ในครั้งนี้
ครับ
เพื่อที่จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินคดีตามความผิดฐานพรบคอมมาตรา 14 นะครับเพื่อให้บุคคลนี้ได้รับโทษในกรณีที่นำภาพเขาไปลงเผยแพร่
ครับ
นี่คือรายละเอียดที่มาวันนี้ครับ
หลักฐานที่รวบรวมมาให้ทางพนักงานสอบสวนตรวจสอบ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพโพสต์ นะครับในโพสต์นี้ก็จะมีภาพที่ขึ้นหลาเลย นะครับแล้วก็จะมีข้อความที่บอกว่ามีงานยังไงมีงานยังไง
ครับ
ในรายละเอียด ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะได้มีการทำหนังสือไปสอบถามบุคคลอื่นๆด้วย ว่าบุคคลเหล่านี้ที่อยู่เอาอยู่ในภาพนี้เขารู้ไหมว่าเขาถูกเอารูปเอาไปแอบอ้างหรือเปล่า ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ผมเอามาให้พนักงานสอบสวนครับ
ครับ ที่มีการเอาไปเผยแพร่ตรงนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตตรงนี้ เขาเอาไปโพสต์โฆษณาในเพจกี่แห่งฮะตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบเจอ
คือมันมีแชร์ด้วยพี่นอกจากอันเนี้ย
มันมีการนอกจากโพสต์ในเพจเขาแล้วเนี่ย
เพจเนี้ยมันไม่มีแต่ว่ามันมีแชร์ต่อ
มีแชร์ต่อไปยัง
มันมีการแชร์ไปห
หลายๆที่
ลายๆที่ นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยไอรายละเอียดที่เขามีบูธอะไรขายอะไรเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ในเพจเขาด้วย ครับ
ตรงนี้คนที่เข้าไปแชร์ก็จะต้องมีความผิดด้วยฝากทนายแก้วช่วยเตือนนิดนึง
คือแน่นอนแหละครับว่าถ้าเกิดการกระทำความผิดตามพรบคอมต้องมีเจตนาก่อนนะครับในกรณีที่บุคคลอะไรก็ตามเนี่ย เข้าใจว่ามาจริงๆแล้วแชร์ตรงนั้นอาจจะไม่ผิด นะครับแต่ถ้าเกิดตัวเองรู้ทั้งรู้ว่าตัวนี้ไม่เป็นความจริงแล้วไปแชร์ตรงนี้น่าจะมีความผิดครับ ก็เลยอยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่าในกรณีการที่ใครก็ตามแอบเอารูปใครก็ตามไปลงแล้วก็ไปแอบอ้างตรงนี้โทษหนักครับมีตามพรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 1เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี
5 ปี ปรับไม่เกินแสนหรือ200,000เนี่ย
นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ
ก่อนหน้าที่เราจะมาแจ้งความรวบรวมหลักฐานมาแจ้งความตรงนี้ทางทนายแก้วได้ติดต่อไปทางแอดมินของเพจนี้มั้งยัง
ติดต่อแล้วครับคือได้ทางเลขาของคุณตู่กับคุณมาวินได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุย
คุณมาวิน ครับ
แต่ก็ทางบริษัทของเพจนี้ก็เพิกเฉย แล้วก็บอกว่าจะลบจะลบก็ยังไม่ได้ลบ
อ๋อโทรไปคุย
โทรไปคุยครับ
รับรู้รับทราบแล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังคาอยู่
รับทราบ ยังคาอยู่ครับ
ในระบบออนไลน์และอยู่ใน Facebook ในเพจของเขา
ถ้าเกิดยังไงลองเปิดดูก็ยังเจอครับ
ครับผมครับ
ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากพี่ เก็บไว้